สวัสดีค่ะพี่น้องสุผู้สุคน เดี๋ยวมื้อนี้สาวอีสานจะพาพี่น้องไปเก็บลูกวอลนัทกันจ้า ภาษาบ้านเฮาคนไทยอยู่นี่เขาพาเอิ้นถั่วสมองกันจ้า เดี๋ยวเฮาไปดูใกล้ๆกันเลยจ้า จั่งใดก็ฝากพี่น้องที่เข้ามาใหม่ ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้สาวอีสานเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนำแหน่เด้อจ้า เบิ่งจ้านี่แหละค่ะต้นถั่วสมองที่เขาพาเอิ้นกันจ้า เมื่อคืนฝนตก ลูกมันหล่นหลายหลายพี่น้อง เดี๋ยวไปดูใกล้ๆกันจ้า เบิ่งจ้าพี่น้องใบไม้มันหล่น อันอากาศมันเริ่มหนาวแล้วใบไม้เริ่มร่วงแล้วจ้า งามบ่จ้า ดู เบิ่งจ้าก็ได้หลายเติบอยู่ค่ะ อันสีเขียวๆนั่นก็คือลมมันแรงแล้วมันก็เลยหล่นก่อน เปลือกมันยังบ่ทันหลุดออกเลยจ้า แต่เราก็เอามาแกะเปลือกออกแล้วก็สิผึ่งลมไว้เดี๋ยวมันก็แห้งจ้า มาเบิ่งข้างในกันจ้า เดี๋ยวจะแกะให้เบิ่งค่ะ เป็นลักษณะเหมือนสมองกันจ้า ข้างในนี่ รสชาติก็มันๆ แซ่บ กินแล้วก็หยุดบ่ได้ คือบักบกบ้านเฮาเลยค่ะ ประโยชน์และก็สรรพคุณของถั่วสมองนี่ก็หลายอย่างอยู่จ้า บำรุงสมอง บำรุงเลือด ป้องกันโรคเบาหวาน สารพัดประโยชน์เลยค่ะ สรรพคุณก็หลายหลายจ้า ลองคลิกเข้าไปอ่านดูใน Google เด้อจ้า สรรพคุณหลายหลายพี่น้อง ดูเอาจ้าอันนี้ที่เห็นหลายๆนี่ก็เป็นบางส่วนของพี่สาวเพิ่นเอามาให้เพิ่มนำจ้า แล้วก็พาลูกไปเก็บมานำก็เลยดูเหมือนหลายจ้าจั่งใดคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ซะก่อนเนาะจ้า ฝากเป็นกำลังใจให้สาวอีสานนำแหน่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ